คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเนาะช่องป๋าปอนนะทุกคนนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Lucky Neko นะครับมา แมวนรกนะครับผมวันนี้ก็จะไปซื้อฟีเจอร์แล้วกันนะครับ bet ห้าสิบนะ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับก็คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเกมสาวถ้ำเนาะ ใครรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะฮะ อ่ามาดูกันเลยนะครับสำหรับสิบหมุนนะครับผม ยังไม่มีอะไรมาสวยๆเลยนะครับ ใครที่รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ อ่ะโอเค ก็พอได้อยู่นะทุกคนนะ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ อ่ะโอเค เกือบไปแล้วไม่ล่ะนะครับ โอ้โห ใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมนะครับฝากด้วยนะฝากกดติดตามด้วยนะครับ อ่ะโอเคเป็นไปได้สวยงามนะทุกคนนะ โอ้เธอหวานใจยับนะครับนะ อ่ะโอเค ขออนุญาตนะครับผมจริงๆนะกดหยุดไปเลย โอ้เธอหวานใจยับนะครับนะ สุดจัดประหลัดบอกนะครับ โอเคทุกคน จบกันมาที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะเออแตกแตกสัสๆนะครับผม โอเค อ่ะโอ้โหไม่อยากจะไปต่อว่าคลิปสั้นแน่เลยคลิปนี้สองนาทีกว่านะทุกคนก็โอเคนะผมไม่อยากจะไปต่อว่ะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับนะขอถอนกันบ้างเนาะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายครับผม